เพราะสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ทำให้หลายชีวิตทุกวันนี้ต้องเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนอย่างแรงจนตั้งรับแทบไม่ทัน โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพที่ทำเอาหลายคนหันมาใส่ใจกับชีวิตวิถีใหม่ และเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดกันมากขึ้น และจากงานวิจัยหลายชิ้น พบความเชื่อมโยงระหว่างปริมาณวิตามินดีต่ำกับความเสี่ยงที่จะป่วยด้วยโรคการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ ดังนั้นวิตามินดีจึงมีบทบาทสำคัญในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ดี ทรี เอ็ม ยู ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงชงดื่ม จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ และเข้าถึงกลุ่มคนที่อยากดูแลสุขภาพ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินดี สาม ที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากขิงที่ช่วยป้องกันระบบทางเดินหายใจจากเชื้อโรคต่างๆ สารสกัดจากชะเอม มีคุณสมบัติช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แก้อาการไอ ลดไข้ และสารสกัดจากกระชายขาว ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส ดี ทรี เอ็ม ยู ไม่ได้มีดีแค่ชื่อ แต่เป็นวิตามินที่แพทย์แนะนำ เพราะได้มีการวิจัยและค้นคว้าจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ใส่ใจทุกกระบวนการผลิต เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่า ดีต่อสุขภาพเมื่อดื่มเป็นประจำ ดี ทรี เอ็ม ยู หนึ่งกล่อง ยี่สิบ ซอง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษซื้อตอนนี้แถมฟรีอีกหนึ่งกล่อง และสุดคุ้มกับ สอง กล่องจากปกติ สามพัน บาท เหลือเพียง สองพันสี่ร้อย บาท ยังไม่พอ แถมทันทีฟรีๆอีก สาม กล่อง คุณจะได้ทั้งหมด ห้า กล่อง หนึ่งร้อย ซอง จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 แปด โปรโมชั่นดีต่อใจ ดี ทรี เอ็ม ยู ก็ดีต่อคุณ